Bartendys ชงปั่นเชคสวัสดีค่ะ คลิปนี้ค่ะเราก็มาแบ่งปันสูตรเครื่องดื่มอีกเช่นเคยค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเมนูที่เราจะทำในวันนี้นะคะ บอกได้เลยว่ามีหลากหลายรสชาติในแก้วเดียวค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะหวาน เค็ม เปรี้ยว ซ่า และสดชื่นค่ะ เพื่อนๆนึกออกไหมคะว่าคือเมนูอะไร ใบให้ก็ได้ค่ะ เป็นเม็ดกลมๆค่ะ อยู่ในขวดโหล ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ เมนูที่เราจะทำในวันนี้ก็คือเมนูบ๊วยนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าเมนูบ๊วยจะทำอะไรได้ นอกจากบ๊วยธรรมดา บ๊วยใส่โซดา ไม่จริงค่ะ เมนูบ๊วยเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ มัวรออะไรอยู่คะ ไปชมกันเลยค่ะ เมนูแรกที่เราจะทำนะคะ ก็คือเมนูบ๊วยน้ำแดงโซดาค่ะ สูตรที่เราจะทำในวันนี้นะคะ เราจะทำแบบหวานน้อยนะคะ ใส่น้ำแดงลงไปค่ะ หนึ่งออนซ์หรือ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยบ๊วยค่ะ สองลูกค่ะ น้ำบ๊วยค่ะ อีกสองช้อนเราจะบี้เม็ดบ๊วยนะคะ ให้แหลกเลยค่ะ เมนูบ๊วยเนี่ยนะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ แต่รังสรรค์ออกมาได้หลายเมนูเลย เนี่ยค่ะ เราจะบี้บ๊วยประมาณนี้นะคะจากนั้นค่ะ เติมโซดาลงไปค่ะ โซดานะคะ ก็ต้องแช่เย็นค่ะ เพื่อที่เครื่องดื่มของเราเนี่ย จะได้อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆเปิดนะคะ เทลงไปแค่นิดเดียวพอค่ะ ประมาณ สี่ออนซ์ แบบนี้ค่ะ คนเล็กน้อยค่ะ ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเทส่วนผสมเนี่ยลงไปที่ก้นแก้วค่ะ แล้วก็ตักน้ำแข็งค่ะ ให้เต็มแก้วเลย เมนูนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากทำแบบแยกชั้นแบบนี้ก็สามารถผสมโซดาลงไป ตั้งแต่แรกเลยก็ได้ แต่อันนี้เราอยากให้สวยงามค่ะ เราเลยจัดเสิร์ฟแบบนี้นะคะ ใส่บ๊วยลงไปค่ะ อีกสักหนึ่งเม็ด แล้วก็ ใบมิ้นท์ค่ะ ใบมิ้นท์กับใบสะระแหน่ ตัวเดียวกันนะคะ ปิดฝาค่ะ จากนั้นก็เติมโซดาให้เต็มแก้วเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูบ๊วยน้ำแดงโซดาค่ะ เมนูต่อไปกันเลยค่ะ เมนูที่สองค่ะ เมนูชาบ๊วยมะนาวโซดาค่ะ พอมีโซดาเพื่อนๆจะต้องใส่น้ำเชื่อมแทนน้ำตาลทรายนะคะ เพื่อที่เครื่องดื่มอ่ะจะได้สามารถใส่โซดาได้ปริมาณเยอะ เครื่องดื่มของเราจะได้ซ่าค่ะ หวานน้อยนะคะ น้ำเชื่อมหนึ่งออนพอค่ะ น้ำชาค่ะ เราต้องการแค่กลิ่นของชา เพราะฉะนั้นใส่แค่หนึ่งออนเช่นกันค่ะ บ๊วยค่ะ สองเม็ดค่ะ น้ำบ๊วยค่ะ สองช้อน บี้เม็ดบ๊วยให้แหลกเลยนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่น้ำมะนาวสดลงไปค่ะ ที่ร้านเราจะใช้น้ำมะนาวสดนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นมะนาวแว่นไว้สักหนึ่งอันนะคะ สำหรับตกแต่งแก้วค่ะ เราจะใช้น้ำมะนาวสดนะคะ สิบมิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปเลยค่ะ คนค่ะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ เทส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ เมื่อเทส่วนผสมลงไปที่ก้นแก้วแล้วก็ไปตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะ ตกแต่งด้วยมะนาวฝานค่ะ ใบมิ้นท์ค่ะ แล้วก็ปิดฝาจากนั้นก็เติมโซดาค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่ทานโซดานะคะ สามารถเปลี่ยนจากน้ำโซดาเนี่ย เป็นน้ำเย็นแทนก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูชาบ๊วยมะนาวโซดาค่ะ เมนูต่อไปเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ชื่อว่าเมนู บ๊วยน้ำผึ้งมะนาวโซดาค่ะ ชื่อเนี่ยยาวนิดนึงนะคะ แต่ว่าขั้นตอนการทำอ่ะง่ายนิดเดียว น้ำผึ้งค่ะ หนึ่งออน บ๊วยค่ะ สองลูกค่ะ น้ำบ๊วยค่ะ สองช้อนค่ะ น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวที่ใช้นะคะ เป็นน้ำมะนาวสดค่ะ สิบมิลลิลิตร ค่ะ เทลงไปค่ะ แต่ว่าวันเนี้ยใบมิ้นท์เรามีเยอะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มกลิ่นของใบมิ้นท์ที่แบบหอมๆเย็นๆลงไปในส่วนผสมด้วย สักประมาณกี่ใบดี ห้าหกใบแล้วกันนะคะ ก้านไม่ต้องใส่ลงไปนะคะ แค่ใบพอค่ะ อันนี้เป็นที่บดนะคะ กลิ่นหอมบ๊วยแล้วก็มีความ กลิ่นเย็นๆของใบมิ้นท์ค่ะ นี่ค่ะ หมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะเพื่อนๆ เทส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงไปค่ะ ตักน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยค่ะ คนสักเล็กน้อยค่ะด้านล่าง แล้วก็เติมน้ำแข็งค่ะ น่าทานมากเลยค่ะเมนูนี้ เพื่อนๆจะเรียกเมนูนี้ว่าโมฮิโต้บ๊วยก็ได้นะคะ ค่ะ โห น่าทานสุดๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ โมฮิโต้บ๊วยสไตล์ Bartendys ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เมนูน้ำบ๊วยที่ธรรมดาธรรมดาเนี่ย เราสามารถนำมาชง ให้สวยงามมากยิ่งขึ้น เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเราด้วยค่ะ นี่ก็เป็นเพียงเทคนิคเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และก็กดกระดิ่งด้านข้าง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ